สวัสดีครับนักเรียนพบกับครูเอิร์ธในวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับสำหรับวันนี้เรื่องที่เราจะมาเรียนก็คือเรื่องของฉลากอาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพครับฉลากก็คือสิ่งที่ติดอยู่บนภาชนะบรรจุอาหารหรือผลิตภัณฑ์สุขภาพเพื่อแสดงข้อมูลแก่ผู้บริโภคได้เห็นนะครับรวมถึงใช้เป็นหลักในการเลือกซื้ออาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพด้วย เริ่มแรกครูเอิร์ธจะพานักเรียนมารู้จักฉลากผลิตภัณฑ์สุขภาพกันก่อนนะครับว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้าง หนึ่ง ชื่อผลิตภัณฑ์ สอง ชื่อและที่ตั้งของผู้ผลิต สาม วันเดือนปีที่ผลิต สี่ วันเดือนปีที่หมดอายุ ห้า วิธีใช้ผลิตภัณฑ์ หก สรรพคุณของผลิตภัณฑ์นั้น เจ็ด ปริมาณสุทธิ แปด ส่วนประกอบที่สำคัญ เก้า คำเตือนในการใช้ คราวนี้คุณครูจะพานักเรียนมาดูว่าเราจะมีหลักในการอ่านข้อมูลฉลากผลิตภัณฑ์สุขภาพและฉลากอาหารอย่างไรบ้างครับ เรามาดูวิธีการอ่านฉลากของผลิตภัณฑ์สุขภาพกันก่อนนะครับว่ามีขั้นตอนอย่างไรบ้าง เริ่มแรกเราควรอ่านชื่อผลิตภัณฑ์ก่อนว่าใช้เพื่อวัตถุประสงค์ใดและให้ประโยชน์ต่อร่างกายของเราได้อย่างไรบ้างนั่นเองครับ สอง อ่านวิธีการใช้เพื่อให้เราได้ใช้ผลิตภัณฑ์นั้นได้อย่างถูกวิธี สาม ดูวันเดือนปีที่ผลิตว่าผลิตมานานมากน้อยขนาดไหน สี่ เราก็ต้องดูวันเดือนปีที่หมดอายุด้วยว่าสินค้านั้นหมดอายุหรือยัง ถ้าหมดอายุแล้วเราไม่ควรซื้อผลิตภัณฑ์นั้นมาใช้นั่นเองครับ ห้า ดูสถานที่ผลิตว่าผลิตที่ใดหรือใครเป็นผู้จัดจำหน่าย เพราะว่าเมื่อเราเกิดปัญหากับสินค้าชนิดนั้นเนี่ยเราจะได้ทราบว่าแหล่งที่ผลิตเนี่ยผลิตมาจากที่ไหน รวมถึงแหล่งที่มาของผลิตภัณฑ์นั้นเนี่ยมาจากที่ไหนนั่นเองครับ หก อ่านดูปริมาณสุทธิว่าสินค้าชนิดนั้นเนี่ยมีปริมาณเท่าใดเพื่อเปรียบเทียบกับราคาว่าคุ้มค่าหรือไม่ รวมถึงตรวจสอบว่าปริมาณนั้นน่ะให้มาถูกต้องตรงตามที่ฉลากระบุไว้หรือเปล่าครับ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างของผลิตภัณฑ์สุขภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ยาสระผม สบู่ ครีมนวด วัสลีนทาปาก ยาสีฟันนะครับ ก็คือเป็นของใช้ที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพร่างกายของเรานั่นเองครับ ต่อไปเราก็มาดูวิธีการอ่านฉลากผลิตภัณฑ์อาหารกันบ้างครับ ฉลากอาหารหรือฉลากโภชนาการ หมายถึงฉลากแสดงข้อมูลทางด้านโภชนาการของอาหารนั้น ซึ่งจะระบุรายละเอียดของชนิดและปริมาณสารอาหารที่มีอยู่ในอาหารนั้น ทำให้ผู้บริโภคสามารถเลือกอาหารได้ตรงตามความต้องการนะครับ อาหารที่ได้รับการตรวจจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา จะมีตาอย.อยู่บนฉลากอาหารและแสดงรายละเอียดเกี่ยวกับอาหาร โดยบอกองค์ประกอบที่สำคัญดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง ชื่ออาหาร เพื่อให้เราซื้ออาหารได้ตรงตามความต้องการ สอง ชื่อและที่ตั้งของผู้ผลิต ช่วยเราทราบว่าผู้ผลิตเป็นใคร เมื่อเราเกิดปัญหาเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ชนิดนี้ เราจะได้ร้องเรียนหรือว่าสามารถเรียกร้องค่าชดเชยได้ถูกที่นะครับ สาม ปริมาณสุทธิ ช่วยเราทราบน้ำหนักของอาหารที่เราต้องการ สี่ ส่วนประกอบของอาหารหรือข้อมูลด้านโภชนาการ ช่วยให้เราทราบว่าอาหารชนิดนี้เนี่ยทำมาจากอะไรบ้าง ส่วนข้อมูลด้านโภชนาการเนี่ยเราก็จะรู้ว่าเมื่อเราบริโภคอาหารชนิดนี้ไปแล้ว เราได้รับสารอาหารแก่ร่างกายอย่างไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น ได้แคลเซียมกี่เปอร์เซ็นต์ ได้ไขมันกี่เปอร์เซ็นต์ ได้น้ำตาลกี่เปอร์เซ็นต์ แบบนี้เป็นต้นครับ ห้า วิธีใช้หรือวิธีรับประทาน ช่วยให้เราใช้สินค้าหรือว่ารับประทานอาหารได้ถูกต้องและปลอดภัย หก คำแนะนำในการใช้หรือการเก็บรักษา อันนี้ก็จะเป็นข้อความเพิ่มเติมที่ผู้ผลิตให้เรามาในการเลือกใช้สินค้านะครับ เป็น เจ็ด วันเดือนปีที่ผลิต และ แปด วันเดือนปีที่หมดอายุ เพื่อให้เราทราบว่าสินค้าชนิดนี้เนี่ยผลิตมานานขนาดไหน รวมถึงหมดอายุเมื่อไหร่ เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจเกิดจากการบริโภคสินค้าที่หมดหมดอายุนั่นเองครับ เก้า เครื่องหมายอย.ช่วยให้รับรองคุณภาพว่าสินค้าชนิดนี้เนี่ยปลอดภัยและได้มาตรฐานนั่นเองครับ ประโยชน์ของการอ่านฉลากผลิตภัณฑ์สุขภาพและฉลากอาหารก็คือ ข้อแรกนะครับทำให้เรารู้ว่าอาหารหรือผลิตภัณฑ์สุขภาพนั้นเนี่ยมีส่วนประกอบอย่างไร รวมถึงมีประโยชน์อย่างไรบ้าง สอง ทำให้เรารู้วิธีการรับประทานหรือว่าวิธีใช้เพื่อให้เราบริโภคและอุปโภคสินค้านั้นได้อย่างถูกต้อง สาม ทำให้เรารู้คำเตือนเพื่อให้ใช้ผลิตภัณฑ์นั้นได้อย่างปลอดภัย สี่ รู้วิธีการเก็บรักษาที่ถูกต้องและเหมาะสม ห้า รู้วันที่ผลิตและวันที่หมดอายุของอาหารหรือว่าผลิตภัณฑ์สุขภาพนั้นๆ หก รู้ชื่อและที่อยู่ของผู้ผลิตเพื่อให้เรารู้ว่าสินค้าชนิดนั้นผลิตมาจากไหน เวลามีปัญหาเราจะได้ตามถูกที่นะครับ สรุปเรื่องนี้ก็คือการที่เรามีทักษะในการวิเคราะห์ข้อมูลบนฉลากอาหาร และผลิตภัณฑ์สุขภาพ พร้อมทั้งมีทักษะในการเลือกรับประทานอาหาร และเลือกใช้ผลิตภัณฑ์สุขภาพได้อย่างถูกต้อง จะทำให้เรามีสุขภาพที่ดีนั่นเองครับ